สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ ผมยืนอยู่หน้าตลาดเช้าแห่งเก่ากับใหม่นะครับ เป็นสถานที่ช้อปปิ้งซึ่งนักท่องเที่ยวจะแวะมาที่นี่ แต่ต่อจากนี้ไปเวียงจันทน์จะพัฒนาตัวเองเป็นนครแห่งความทันสมัย จะมีที่ช้อปปิ้งให้มากขึ้น วันนี้จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ ตลาดเช้าช้อปปิ้งของคนลาวในนครเวียงจันทน์ ตั้งอยู่มุมถนนล้านช้าง ที่นี่เปิดขายตลอดทั้งวันมีสินค้าหลากชนิด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องมุกจากเวียดนาม ของใช้เบ็ดเตล็ด เครื่องเงินและทองคำซึ่งคนในเวียงจันทน์ส่วนใหญ่จะนิยมมาซื้อของใช้ที่จำเป็นกันที่นี่
เขาเริ่มเปลี่ยนสังคมเป็นสังคมเมืองมากขึ้น คนของเขาเนี่ยเริ่ม เป็นช่วงของอายุที่ไม่ได้เป็นผู้สูงวัยเหมือนบ้านเรานะคะ เป็นในช่วงของคนที่มีอายุไม่เกิน 29 ปีอะค่ะ ประมาณ 66% เพราะฉะนั้นสังคมเมืองจะเริ่มมีให้เราเห็น ในแขวงที่เป็นเศรษฐกิจใหญ่ๆนะคะ เริ่มมีพฤติกรรมในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวก ต้องการที่จะมาทานอาหารนอกบ้าน
จากสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป สปป.ลาวจึงมีแผนพัฒนาให้นครหลวงเวียงจันทน์ก้าวไปสู่นครที่ทันสมัย โดยให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาพัฒนา โรงแรม ห้างสรรพสินค้า สถานบันเทิง ด้วยการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่นการงดเว้นภาษีนิติบุคคล เป็นเวลา 7-10 ปี การให้เช่าที่ดินเพื่อประกอบธุรกิจในระยะเวลา 35-70 ปีเป็นต้น วันนี้ผมขอเล่าให้ฟังถึงโครงการที่น่าสนใจสัก 6 โครงการนะครับ โครงการแรกก็คือโลกใหม่ดอนจันทน์มีพื้นที่ประมาณ 260 ไร่ ประกอบด้วยศูนย์การค้า โรงแรมหรู อาคารพาณิชย์ที่ทันสมัยและที่พักมีระดับ โดยเป็นการลงทุนร่วมระหว่างรัฐวิสาหกิจจีนกับนักลงทุนลาว ในวงเงินประมาณ 20,000 ล้านบาท จะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณปี 2562 โครงการที่ 2 คือเวียงจันทน์เมกะมอลล์ของกลุ่มทุนจีนสิงคโปร์ เพื่อสร้างช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์ขนาดยักษ์ ใกล้สนามบินนานาชาติวัดไต ประกอบด้วยห้างสรรพสินค้า สถานบันเทิง และโรงภาพยนตร์ด้วยเงินลงทุน 1,650 ล้านบาท และจะเปิดให้บริการได้ประมาณปี 2558 โครงการที่ 3 คือเวียงจันทน์คอมเพล็กซ์ของกลุ่มนักธุรกิจเวียดนาม เจ้าของสายการบินแอร์แม่โขง เป็นโครงการสร้างโรงแรมระดับ 5 ดาว ศูนย์การค้า สถานบันเทิง อาคารสำนักงาน และที่พักอาศัยใจกลางนครเวียงจันทน์ เงินลงทุนประมาณ 2,300 ล้านบาท โครงการที่ 4 เป็นการสร้างศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษโพสี ใกล้สะพานมิตรภาพ และสถานีรถไฟท่านาแล้งของลาว โดยกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของเวียดนาม ร่วมกับนักลงทุนมาเลเซีย โครงการที่ 5 คือโครงการศูนย์การค้าพระธาตุหลวง ซึ่งเป็นการร่วมลงทุนระหว่างทุนไทยกับทุนจีน ส่วนโครงการสุดท้ายคือโครงการเวียงจันทน์สแควร์ ซึ่งจะเป็นศูนย์การค้าที่ทันสมัยใจกลางนครเวียงจันทน์ ตอนนี้เราเห็นคนลาวข้ามฝั่งมาช้อปปิ้งที่เมืองไทยกันเยอะนะครับ แต่ถ้าโครงการทั้งหลายนี้เสร็จ เราอาจจะเห็นคนไทยข้ามฝั่งไปช้อปปิ้งที่ลาวกันบ้าง สวัสดีครับ
อีตัน Drive to Excellence